หนูดีมาแล้วจ้า
อืม วันนี้ ขายของน่าจะขายดีนะเนี่ย ลงของไว้เยอะเลย เฮ้ย นั่นไง ลูกค้ามาแล้ว มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ ค่ะ อุ้ยลูกค้ามาแล้ว เอาอะไรคะ เลือกก่อนเลยค่ะ เลือกก่อนเลยนะคะ อ่า อ๋อ อันนี้ข้าวโพดค่ะ เอาอีกเลยค่ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะคะ วันนี้แม่ครับใจดีค่ะ เอาเลยค่ะ เอาอะไรอีกคะ เอาเอามาเลยค่ะ เอาไหมคะ อ่า นี่สตรอเบอรี่ค่ะ หยิบมาเยอะๆเลยค่ะ ของของเราดีมีคุณภาพเลยนะคะเนี่ย น่ากินหมดเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าคิดตังค์ให้นะคะ โอ้ ลูกค้าคนนี้อุดหนุนเยอะมากเลย เดี๋ยวใส่ถุงให้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวใส่ถุงให้เลยค่ะ อ่า เยอะเลยนะคะ อืมโหมะเขือยาวด้วย อ่า สตรอเบอรี่นะคะ โอ้ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งหมดนะคะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ โอ้โห เจ็ดร้อยบาทพอดีเลยค่ะ ขอบคุณนะคะลูกค้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย แล้วมาใหม่นะคะ ค่ะ โอ้โห ขายดีมากเลยดูสิ โอ้โห วันนี้ทำไมขายดีแบบนี้ ดูเงินเต็มร้านเลยเนี่ยเฮ้ย
ผลไม้ น่ากินทั้งนั้นเลย หือ
ขายดีมากเลยอ่ะวันนี้ โอ้ดูสิ ยอดขาย ได้เงินเยอะเลย อย่างนี้แหละ ของคุณภาพดี ใครๆก็อยากจะมาซื้อ เฮ้ย เมื่อกี้เราขายของเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยทำไมเหลือแค่นี้อ่ะ ทำไมเหลือแค่นี้อ่ะ แปลกๆนะเนี่ยหรือว่าจะขายหมดแล้วจริงๆเพราะวันนี้เราก็ขายดีมากเลยอ่ะ อืมเดี๋ยวสั่งออเดอร์ต่อดีกว่า นี่อันนี้ก็น่าซื้อ
โอ้ยเงิน เงินเยอะเลย เอาเงินดีกว่า นี่ โอ้ เยอะมาก
อะไรแวบๆอ่ะเมื่อกี้ เฮ้ย
เฮ้ย
โจร
เฮ้ย
เฮ้ยเอามานะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 เอามานะ
เฮ้ยเอาขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
นี่จุดโจร
เฮ้ ย นี่เอามานะเอามาเฮ้ย นี่เฮ้ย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  เฮ้ย โดนจับได้จนได้โอ้แต่ก็ได้เงินมาเยอะเลย เฮ้ย ต้องรีบหนีแล้วเดี๋ยวตำรวจจะเห็นก่อน
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโจรหนีไปแล้วโจรหนีไปแล้วโทรแจ้งตำรวจ ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณตำรวจ คุณตำรวจช่วยด้วยค่ะโจรค่ะโจร ค่ะค่ะคุณตำรวจรีบมาเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ เฮ้ย
ปะเดบะเดปะ
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะคะนี่คือคุณตำรวจจริงๆหรือเปล่าคะเนี่ย อุ้ยแต่ทำไมคุณตำรวจหน้าตาแบบนี้คะ อืมอ๋อรู้แล้วคุณตำรวจน่ะเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบใช่ไหมคะ
จ๊ะ
โอ้โหแบบไหนกันเนี่ยแบบวันฮาโลวีนมาเลยเหรอคะคุณตำรวจเดี๋ยวช่วยนะคะคุณตำรวจขอโทษนะคะคุณตำรวจ เดี๋ยวช่วยนะคะโอ้โหโอ้ย นอกเครื่องแบบจริงๆปลอมตัวมาใช่ไหมคะคุณตำรวจ อ่าเรียบร้อยแล้วคุณตำรวจนี่แหละ สมกับเป็นตำรวจเลยไหนถ้าเป็นคุณตำรวจจริงๆต้องตะเบะได้ไหนตะเบะให้ดูหน่อยสิคะ โอ้โห นี่แสดงว่าตำรวจของจริงเลยนะเนี่ยเฮ้ยคุณตำรวจโจรค่ะโจรโจรมาขโมยผลไม้แล้วขโมยเงินขโมยเงินไปตั้งเยอะเลยนะคะคุณตำรวจ คุณตำรวจต้องช่วยหน่อยนะคะ คุณตำรวจคุณตำรวจมีนกหวีดหรือเปล่าคะคุณตำรวจต้องเป่าเรียกโจรมาก่อนค่ะ นี่ไงคุณตำรวจเอาเลยค่ะคุณตำรวจ ทางซ้ายมาได้ค่ะเอาทางขวาหยุดก่อนหยุดก่อนเอาเป่าอีกค่ะคุณตำรวจรถกำลังมาเยอะเลยค่ะ เอามาค่ะมาค่ะมาค่ะอุ๊ยไม่ใช่ค่ะคุณตำรวจโจรค่ะอาวุธคุณตำรวจมีอะไรบ้างคะ อ๋ออันนี้อะไรคะคุณตำรวจ
มาตี
ไม้ตีกระบองใช่ไหมคะอ่าโอ้โหคุณตำรวจมีปืนด้วยอ่าคุณตำรวจมีปืนนี่กุญแจมือใช่ไหมคะคุณตำรวจโอ้อย่างเงี้ยคุณตำรวจต้องจับโจรได้แน่เลยค่ะเอาออกยังไงคะเนี่ยอ๋อออกอย่างนี้เหรอคะอ๋อ ออกอย่างนี้อ่าไหนลองล็อกแขนให้ดูหน่อยค่ะคุณตำรวจ ตรงนี้ใช่ไหมคะอ๋อ แล้วอีกข้างนึงนะคะออกอย่างนี้เหรอคะ
จ้า
โอ้
โต้
อ๋อโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวเราลองล็อกแขนดูอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณตำรวจ
ต้ม
โอเค อ๋อแบบนี้ เอ๊ จับได้แล้วค่ะคุณตำรวจ
จ้า
เฮ้ยจับได้แล้ว
จ้า
ไม่ใช่เหรอคะโอ้โอ้เอาแล้วจะออกยังไงคะเนี่ยคุณตำรวจ อ๋อออกอย่างนี้เลยอ่าอ่าโอเคโอเค ไปเลยค่ะคุณตำรวจพร้อมแล้วค่ะ ไปเลยค่ะคุณตำรวจ บ๊ายบายค่ะคุณตำรวจโชคดีนะคะ จะไหวหรือเปล่าเนี่ยคุณตำรวจคนนี้สงสัยจะเป็นตำรวจจบใหม่แน่เลยอะ
ฮะ มีอะไรเหรอครับคุณรปภ
ไม่ได้พูดบอบอลำชวด
ใช่ไม่ใช่รปภนี่คือตำรวจเนี่ย
ฮะ ไม่ใช่รปภเหรอครับ
ไม่ใช่
นี่มีน้องเวียนนี่รปภ
ตำรวจดูการแต่งตัวซะก่อน
เฮ้ยแย่แล้วตำรวจจริงปะเนี่ย
ตำรวจจริง
เฮ้ยแย่แล้ว ถ้าเป็นตำรวจจริงๆอะ ถ้าเกิดว่ารู้ว่าเราไปขโมยเงินมาจะทำยังไงดี เฮ้ย ต้องทำแบบไม่มีพิรุธ ครับคุณตำรวจว่าไงครับ
เดี๋ยวตำรวจน่ะเขาจะมาตรวจค้นเธอนะว่าเป็นผู้ต้องสงสัย อะตำรวจค้นเลย
เฮ้ยเฮ้ยเจ้าเลยเดี๋ยวคุณคุณตำรวจ
เอาจับไว้ก่อนคุณตำรวจจับไว้ก่อน
ฮะ จับไว้ก่อน
จับไว้ก่อนใช่
ได้เหรอ
ใช่ได้ได้จับไว้ก่อน
เอาจับไว้ก่อนจับไว้ก่อน
อ่าจับจับไว้ก่อนคุณตำรวจต้องรีบทำงานงานเยอะ
อืม อืม นี่ผมยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคุณตำรวจ คุณตำรวจ
คุณตำรวจคุณตำรวจโอ้โหค้นเลยอุ้ยอุ้ยคุณตำรวจรู้ได้ไงอะอุ้ยนี่ไง นี่โอ้โห คุณตำรวจอุ้ยคุณตำรวจรู้ได้ยังไงเนี่ย ว่าเงินน่ะซ่อนอยู่ที่กระเป๋ากางเกงข้างซ้าย คุณตำรวจรู้ได้ไง
หัวเจ้า
รู้แล้วเหรออุ้ยนี่สงสัยคุณตำรวจเรียนมาน่ะเนี่ยจับไว้แน่นหนาแล้วหนีไม่ได้แน่เลยคนร้าย
โอ้โห แย่แย่เลยโอ้โหตำรวจเก่งตำรวจเก่งมากเลยอะ
เก่งสิถ้างั้นจะเป็นตำรวจได้ยังไง
ไม่ทัน ผมไม่ทันหนีเลยอะโอ้โห
หนีไม่ได้แล้วแหละตอนนี้
โอ้โห
ไปคุณตำรวจจับเข้าคุกเลยค่ะคุณตำรวจ
เออ จะเข้าเข้าคุกเลยเหรอโอ้
เข้าคุกเลยใช่แล้ว
ไป
จับไปเลยค่ะคุณตำรวจจับไปเลย
โอ้ โอ้ คุณตำรวจปล่อยผมไปเถอะครับโอ้คุณตำรวจโอ้เดี๋ยวคราวหน้าได้ไหมอะ
จับเลยค่ะ อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้
คราวนี้ปล่อยก่อนปล่อยก่อนได้ไหมโอ้โอ้แย่แล้ว
ไม่ได้ คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็อย่าไปเป็นโจรนะเพราะว่ามันไม่ดีใช่ไหมครับ โจรไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมเป็นเด็กดีกันด้วยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการแสดงก็เป็นเพียงแค่ของเล่นเด็กนะคะปืนนี้ก็ไม่ใช่ปืนจริงๆนะคะเพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามช่อง Nudee TV ตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย